วันนี้ห้องข่าวบันเทิงของเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะฮะ เธอคนนี้มีดีกรีสวยงามเป็นนางงาม และที่สำคัญชอบเที่ยวทะเล แต่ทำไมถึงได้ผิวเปล่งปลั่งดูดีขนาดนี้ การันตีได้ผู้ใช้จริงด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับ ต้อนรับทั้งสองท่านคุณหมิง จิรกิติยาและคุณเนสหทัยรัตน์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดี
สวัสดีค่ะ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาจริง ๆ เปล่งปลั่งทั้งคู่เลยนะ
จริง
<laughs>
สดใส
แต่จริงๆ การใช้ชีวิตไม่ได้เปล่งปลั่งเลยพี่ตุ๊กแก
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ยังไงยังไงเล่าพี่ฟัง
เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบสกรัมมากค่ะคือทั้งตากแดดสายลุย
ลุยนะสายลุย
อืม
แล้วขอบอกว่าแต่ละอย่างนี่แบบบางคนคือเจอเราแล้วแบบ เฮ้ย แล้วทำไมผิวเรายังดีอยู่อย่างนี้
ก็ใช่ไงพี่จะถามนี่ไงพี่อยากถามมากเลย
จริง
แต่ขอบอกพี่ตุ๊กกี้เมื่อก่อนเคยพังมากๆมาก่อนแล้ว
อืม
แล้ว
อืม
อ๋อครับ
คือตอนพังไม่เคยเจอไม่กล้าเจอใคร เพราะว่าช่วงที่พังเนี่ยเชื่อไหมคะ
อ๋อ
มีแต่คนมองแต่หน้าเราแบบเหมือนมี question mark บนหน้า ว่าแบบทำไมหน้าแย่อย่างเงี้ย
อืม อย่าหันมาทางพี่นะไปทางนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไง คือหมิงชอบไปเที่ยว
ไม่
อ๋อ
ทะเล
แต่หมิงอะชอบไปเที่ยวทะเลแบบนี้
นี่ทะเลนะแดดทะเล
นี่ไงนี่คือแดดเราไม่กลัวฝ้าเหรอ
นั่นสิครับ
เมื่อก่อนไม่กลัวเลยค่ะ เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราเจอแดดแล้วเนี่ยมันจะแค่ดำเดี๋ยวคล้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ขาว
อืม
แล้วพี่เชื่อไหมที่ไปเกาะทุกวันนี้เขาฮิตกันเนี่ยนะการถ่ายรูปกับน้องหมูไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
เราต้องไปยืนบนแดดอะพี่ตุ๊กกี้เพราะ
เออจริง
อ๋อ
ว่าน้องหมูเนี่ยเขาแบบร้อนเขาก็จะไม่มาเราก็ต้องนั่งรออยู่ตรงนั้นน่ะเป็นชั่วโมง
ครับ
อ๋อ
ชั่วโมงทุกคนเนี่ยหนีไปหมดแล้ว นี่คือล่าสุดหมิงเพิ่งไป คือมันเป็นภาพล่าสุดที่หมิงจะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าทุกวันนี้หมิงก็ไม่กลัวแดดเหมือนกันเพราะหมิงได้ดูแลตัวเองแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วแต่หมิงจะให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ค่ะว่าเมื่อก่อนก่อนที่หมิงจะไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ยหน้าห
ค่ะ
ครับ
มิงเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนเนี่ยหน้าหมิงเนี่ยขึ้นเป็นฝ้าเป็นกระเหมือนที่เรียกว่าหน้าไหม้เลยก็ว่าได้
อืม อ๋อยะ
โห
พอช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะหมิงทั้งดำน้ำปีนเขา
อืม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 
โอ้ยทำทุกอย่าง adventure หมดเลย แล้วตอนนั้นที่
ค่ะ
เนี่ย
บอกไป
โอ้โห
แล้วตอนนั้นหน้าแพ้ทุกอย่างค่ะเลยไม่ใช้ครีมอะไรเลย
อืม ครับ
ไม่ทาอะไรเลยจนมันทำให้เป็นเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ
อันนี้คือภัยของแดดโดยตรงเลยไหมคะ
ภัยของแดดโดยตรงเลยค่ะ
อื
จะเห็นเลยนะคะ
ม
ฝ้ากระเนี่ยเป็นปื้ดสีน้ำตาลดำๆตรงนี้
ครับ
แล้วยิ่งถ้าคุณผู้ชมใกล้เข้าวัยเลข4เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตีนกามันมาหมด
อุ๊ย
อ๋อครับ
3-4 เส้นมันมาเนี่ยหน้าผากนะคะ เป็นหลาย ๆ เส้นเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเวลาขยับหน้าเนี่ยมันขึ้นมาเลย
อืม เออๆร่องน้ำหมาก
แล้วก็เนี่ยค่ะมันจะมีทั้ง เนี่ยร่องน้ำหมากแล้วก็จีบมุมปากนี่หน้าตอนนั้นน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
อืม
<laughs>
รีบๆออกไปเถอะเรามาดูหน้าสดตอนนี้ดีกว่า
อันนี้ที่เห็นนี่คือนานหรือยังคะเนี่ย
ประมาณปี 2 ปีอะ
โอ้
อ๋อเห
ค่ะคือ
โหกว่า
รอเร็วๆนี้เอง
ช่วงก่อนใช่เร็วๆนี้ค่ะ แต่พอทีนี้ต้องบอกว่าช่วงนั้นพอมีปัญหาหมิงก็ใช้วิธีการจัดการโดยการโบกหน้าให้มันหนา
อ่าครับ
คือใช้ทั้งรองพื้นเวลาไปถ่ายละครทำพิธีกรนอกเหนือจากรองพื้นทำอะไรรู้ไหมคะ
อืม
ใช้แป้งผสมรองพื้น คือรองพื้นเอาไม่อยู่ก็ต้องใช้แป้งผสมรองพื้นตบไปอีก
โอ้โห
หนาเข้าไปอีก
เอามันหนาเข้าไปอีก
มันจะหนาเนาะ
แล้วมันทำให้
อ๋อ
ครับ
ไอ้ตรงฝ้ากระเนี่ยค่ะ มันทำให้มันเขียวๆมันกลายเป็นหน้าเทาๆ
อ๋อ
เห็นไหมที่เขาบอกว่า
หน้าเทา
<laughs> รองพื้นผิด
พี่นึกออกเลย
หน้าลอยหน้า
เบอร์ใช่
นึกออก
ลอย
อ๋อหน้า
ไหมหน้ามันลอย
นึกออก
ลอยเอย
มัน
นึกออก
อะไรเอย
ไม่ใช่อะไรคือเราอยากกลบฝ้ากลบกระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
พอทีนี้หมิงไปเจอพี่เอชุติมารุ่นพี่นางสาวไทยของเรานั่นเอง
ค่ะ
ครับ
พี่เอเนี่ยอายุ 54 แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมแต่ปัจจุบันยังสวยมาก
อืม อืม
แต่มีเนี่ยดูสิ เมื่อก่อนปี 30 ที่พี่เอได้ พี่เอได้ตอนหมิง 4 ขวบอะ
โอ้
แล้วปัจจุบันพี่เอได้ไปแล้วกี่ปีอะคุณผู้ชมลองนับดู 30 กว่าปีนะคะ
แต่เหมือนเดิม
พอทีนี้ปัจจุบันหน้าเหมือนเดิมเลยแต่ก่อนเนี้ยก่อนที่พี่เอจะสวยเหมือนปัจจุบันเนี้ยนะ
ยังเปล่งปลั่งนะ
ค่ะ
คะพี่เอมีปัญหาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้าเรื่องของกระเรื่องของจุดด่างดำต่างๆ
อืม
แต่พอพี่เอมาแนะนำเคล็ดลับให้หมิงนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้หน้าพี่เอไม่มีเลยฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยแลดูจางลงตื้นขึ้นหมดเลย
อืม
พี่เอเลยบอกว่าหมิง
อืม
ถ้าหมิงยังอยากหน้าสตาร์ไว้เป็นเด็กแบบนี้นะหมิงต้องใช้
<chuckles> อืม
Minus20
ค่ะ
อ๋อ
ครีมลดแกะลดเลือนริ้วรอยที่ผสมทองคำห
อืม
ครับ
มิงบอกเลยโอ้พี่ถ้าพี่บอกว่าทั้งริ้วรอย ทั้งฝ้าทั้งกระจางลงขนาดนี้ ผสมสารประหลอดไหมพี่เพราะว่าฟังแล้ว
โอ้
เออ
มันดูน่ากลัวใช่ไหมคะ
อืมอืม
ครับ
หมิงเขาก็เลยบอกว่าหมิงเอาไปทดสอบได้เลย พี่ก็ไปดูมาแล้วเหมือน
อืม
โอ้ท้าให้ไปทดสอบ
กัน
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าครีมตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ผสมสเตียรอยด์ไม่ผสมสารประหลอดแต่อย่างใดนะคะ
เลย
แล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีหมิงให้ดูคุณผู้ชมได้ดูแบบนี้
อืม
เป็นส่วนผสมจากรกแกะแล้วก็ทองคำนะคะ ช่วยของเรื่องอะไรเรื่องของฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยต่างๆ
อืม
เห็นไหมคะพี่ให้ดูใกล้ๆ
มันมีทองคำอ่ะคุณผู้ชม
นี่ ให้ดูเลยนี่เห็นไหมเป็น
มีทองคำ
เป็นเกล็ดเลยนะ
ทองคำแบบนี้ให้คุณผู้ชม
เออ
เป็นเกล็ดทอง
ซูมมาดูใกล้ๆนะคะ เ
ครับ
แล้วพอทาแล้วมันจะกลืนไปเลยเนาะ
ป็นเกล็ดแบบนี้ มันกลืนใช่ไหม
เออ
ใช
เนสใช่ไหม่คะนี่
นี่อืม
หลังใช้คุณผู้ชมค่ะเชื่อไหมเรื่องของฝ้ากระที่สะสมนะคะ จะแลดูจางลงเลยนะคะริ้วรอยหน้าผากตีนกา
อืม
แลดูตื้นขึ้น
อืม
ฝ้าที่ทำให้ดูหน้าไม่ไหม้แบบนี้มันจะกระจ่างใสเลย
อืม
อืม
คืออยากจะบอกว่าทั้งพลิกชีวิตแล้วก็พลิกตัวเลขของอายุ
โอ้โห
โอ้โ
โอ้ย
ย
จริงๆคือบางคนแบบเหมือนหน้าแบบเลข5เลข6ไปแล้ว
ฮครับ
อ่ะ
ปัจจุบันเหมือนพี่เออะปัจจุบันนี้
อ่ะจริง
เออ
เหมือนเลข4นะ
อืม
จริงครับ
จริงๆจะเหยียบเลข6แล้วอะพี่เอ
ใช่จริงๆค่ะอ
แล้วปัจจุบันหน้าหมิงเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะจากที่มีปัญหาเยอะๆที่มีเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเนี่ยเห็นไหมมันสว่างกระจ่างใส
ืม
เป็นคนละ
จริงๆนะคะ
อืม
คนเลยนะเหมือนเป็นคนใหม่เลยอะ
จริงค่ะมันได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาแล้วคุณแม่ห
เออ
เออ
มิงอ่ะอายุ 62 แล้วอ่ะ
ค่ะ
ครับ
คือคุณแม่เนี่ยเขาสะสมความคล้ำความดำแล้วก็สะสมของการเกิดจากแดดมาเยอะมากปัจจุบันขวามือให้คุณผู้ชมได้ดูวันนั้นคือไปไหว้พระที่พม่ากันไม่มีเวลาแต่งหน้ากันค่ะหน้าสดกันไปอย่างนั้นเลยดูคุณแม่ปัจจุบันเห็นไหมหน้าใสเลยคุณแม่หน้าใสเลยจริงๆนะคะอย่างที่คุณผู้ชมดูไปถ้าใครมีปัญหาเรื่องของฝ้าเรื่องของกระเรื่องของริ้วรอยตีนการล่องน้ำหมากจีบบุมปากตรงนี้ที่ทำให้ดูหน้าแก่
ค่ะ อุ๊ยอันนี้อุ๊อันนี้ได้ อืม ค่ะ อืม
หมิงบอกเลยท้าให้คุณได้ใช้ Minus20 ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาเลยจริงๆนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้ถ้าคุณผู้ชมโทรมาที่ 1577 นะคะทัน 50 สายหมิงบอกเลยโปรนี้เด็ดมาก
<chuckles> เด็ดมาก
เออครับ
1577 วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ1กระปุกเนี่ยนะคะไม่ให้ค่ะห
อืม
เออ
มิงแถมไปอีก
อู
โอ้โ
2 กลายเป็น
้
ฮ
3กระปุกนี้นะคะแถมเฟสชิลอีก1ชิ้น
ครับ
อืม
ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะหมิงแถมโฟมหลอดนี้นะคะเป็นโฟมทำให้หน้านุ่ม
อืม
อืม
ลดริ้วรอยนะคะที่คุณผู้ชมเป็นอยู่ที่บนใบหน้าเนี่ยนะคะอีก 1หลอดด้วยกันนะคะ
ครับ
อืม
ทั้งหมด5ชิ้นนี้ 11,010 บาทวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นแต่ว่าต้องโทรมาที่ 1577 หรือว่า Line @minus20 นะคะขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง1577 โทรให้ทัน50 สายนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะใครใช้บัตร credit card รูดนะคะ 0% 3 เดือนผ่อนไปเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไง
โปรเด็ดมาก
ผ่อนไม่ถึง
สุดมาก
1,000 บาทนะต่อ
ใช
อืม
เดือ่นแต่ว่าต้องใช้บัตรเครดิตนะคะ
อืม ค่ะเอา
ค่ะแต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะพี่หมิงเป็นนางสาวไทยไง
อืมอืม
ต้นทุนดีอยู่แล้วไงก็
อืม ครับ
เออ
พูดได้หรือเปล่า
เออ
นี่สินี่หน้าอย่างนี้
<laughs>
คือจะบอกว่าเป็นคนทางบ้านที่เนทต้องบอกก่อนเลยว่าพื้นเพเดิมของเราเป็นคนไม่ได้ดี
ค่ะ อืม
คือผิวไม่ได้ดีตั้งแต่
อืม
ครับ
เกิดดังนั้นเนี่ยด้วยความที่เราอยากสวยมันก็จะยากนิดนึง
ค่ะ
ดู
อ๋อ
แต่
โหครับ
รูปที่ขึ้นมาคืออะไรรู้ไหม
โอ้คนละคน
ด้วยความที่อยากสวยไงพี่ตุ๊กกี้เราก็รู้สึกว่าเวลาที่ใครว่าอะไรดีสวยเด้งเร่งด่วนเรา
ค่ะ เออเออ
เออ
ก็ใช้
อืม
ครับ
แล้วใช้แล้วเกิดอะไรบวกกับอายุด้วยที่หน้าเนี่ยมันเลข4
อืม
แล้วก็ริ้วรอยที่มาเยอะแล้วความพังที่เกิดจากการที่ใช้ครีมออนไลน์นะคะก็
อืม
อ๋อ
จะเกิดสังเกตคือหน้ามันเรียกว่าอันนี้คือยังไงดีคะ
ไหม้ไปเลยอ่ะ
ไม่รู้จะ หา
ไม่รู้จะ
มัน
คำจำกัด
พูด
ไหม้ไป
ความยังไงดี
คำว่าอะไรดีนะคะ
เลย
ครับ
ทุกคนเงียบเลยทีเดียว
เออ
เออ
พี่ก็เงียบอืม
ก็คือตอนนั้นมันเป็นเหมือนหายนะเลยอะ
ค่ะ
คือทำให้หน้าเราเนี่ยกลายเป็นคุณผู้ชมคิดภาพนะหน้าจับไปคือมันแห้งกร้าน
อ๋อ ครับ
อืม
แล้วรูขุมขนเนี่ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนหน้าเราเริ่มมีความเป็นริ้วรอย
ครับ
อืม
นะคะสังเกตเลยว่าตีนกาไม่ใช่เส้นเดียวนะมันมาเป็นยิบยิบยิบเห็นไหมคะหาง
โหมาเป็นพวก
อ๋อ
ตาใช่
เลยเป็นเพื่อนเลย
มันชวนกันมา
หน้าผากนั่นคือขีดป้าป้าป้า
ครับ
ร่องน้ำลึกเนี่ยตรงเนี้ยร่องน้ำหมากใช่ไหมคือไม่ยิ้มเห็นไหมคะมันเป็น
อืม เออ
ครับ
ร่องแบบลึกเลย
ไม่ยิ้มก็ขึ้นมาเลยโอ
ถูกซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเพื่อนสนิทเราก็บอกแกฉันไม่ไหวกับแกแล้ว
้ ย อืม
เอางี้
ก็คือหมิงนี่เอง
เพื่อนน่ะ
คุณหมิงนี่เอง
เพื่อน
อืม
ชวน
สนิทไงเพื่อนบอกแกลองหยุดครีมทุกตัวแล้วลองใช้
อืม
Minus20 เพราะว่าเพื่อนพูดเลยก็คือครีมลดแกะลดเลือนริ้วรอย
ครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นนี่บอกคุณผู้ชมเลยว่าตอนที่เน็ตใช้เนี่ยเน็ตโปะตรงที่เน็ตมีปัญหาตรงไหนร่องตรงไหนตีนกาตรงไหนเน็ตโปะหมดเลย
อืมอืมอืม
อ๋อ
หลังใช้เกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมดูรูปดีกว่าไม่อยากจะบอกว่านางฟ้ากำลังจะมานะคะ
นี่ไง
ดู
โอ้
คุณ
ย
เป็นไงคะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะนี่
โอ้จริงจริง
ต่างมาก
เอารูปแม่ลูกมาเทียบกันทำไมครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะรูปเน็ตเองค่ะอันนี้
ไม่โหดมาก
เอาละครับอ๋อ
โหดใช่
โอ้อันนี้การันตีจริงๆอัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะความรู้สึกของเน็ตตอนแรกก่อนเลยใช้ไปเนี่ยมันได้ความหน้านุ่มก่อนหน้า
นี้ดี อืม
ครับ
ชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำดูฟูขึ้นหลังจากใช้ไปเรื่อยๆสังเกตเห็นไหมริ้วรอยมันค่อยๆแลดูตื้น
อืม
แล้วฝ้ากระต่างๆมันแลดูจางลง
อ๋อ
อืม
ทำให้เราอย่างที่พี่หมิงบอกไม่ใช่แค่หน้าเด็กอายุมันดูเด็กลงไปด้วย
อืม
ครับ
นะคะนอกจากนี้ผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ก็ไม่อยากจะบอกว่าอายุ
โอ้ย
พูดเป็นเล่นจริงสิครับ
42 ใช่ อายุ 42 แต่วันนี้เน็ตมีคุณป้าอีกคนนึงก็คือเป็นคุณป้าที่เรารู้สึกว่าเอาจริงคือตอนก่อนใช้ก็โหดนะ
โอ้ ครับ
โอ้โหนี่
ดูค่ะ
โอ้
ใต้ตาเห็นไหม
โห
ร่องน้ำหมาก
คนละคนน่ะ
กระตรงฝ้าเห็นไหมคะตรงไอตัวโหนกแก้มอะค่ะมันมาเป็นปืดๆแต่
ครับ หายไปหมดเลย เออ
ค่ะ
พอหลังใช้คือเน็ตบอกเลยว่าคุณป้าคนนี้ฮอร์โมนด้วยแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ทำกับข้าวหน้าเตาด้วย
ค่ะ
ครับ
ยังดีขึ้นได้ขนาดนี้สังเกตเลยว่าริ้วรอยเนี่ยดูจางลงนะคะแล้วก็หน้าดูกระจ่างใสขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมพูดอย่างนี้เลยว่าถ้าใช้แล้วริ้วรอยไม่จางหรือว่าคุณใช้ไปแล้วเกิดอาการแพ้ไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรายินดีคืนเงินเลย
โห
โอ้โห
เราพูดอย่างนี้เลย
กล้าการันตีเลยล่ะ
เป็นเจ้าเดียวนะ
ใช่
ไม่มีใครการันตีแบบนี้นะ
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ขออนุญาตเมื่อกี้ให้ไป50สายใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่หมิงหมดแล้ว
นั่นน่ะสิครับ
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ทันอ่ะ
ไม่เคยทันสักทีเลยคุณผู้
ไม่เคยทันอ่ะ
โปรโม
ไม่เคยทัน
ชม
ชั่น
เลยอ่ะ
ของเราบอกแล้วว่าโปรแรงขนาดนี้ต้องรีบนะ
ค่ะ
ครับ
เน็ตขอให้ได้ไหมให้เพิ่ม
อ่ะได้ได้ได้
เพิ่มขอ
เอาอย่างนี้
ได้ได้
พี่ขอ
ขอให้เพิ่มอีกเลขสวยๆเลข99สายค่ะ
โอ
โอ้โห
แต่คุณผู้ช้มต้องกดให้ทันหลังจากนี้นะคะย้ำเลยว่า1กระปุก 2,990 วันนี้เราให้เป็น 1 แถม 2
ครับ
ค่ะ
คุณได้ตัวโฟมที่ใช้แล้วหน้านุ่มแล้วเนี่ยชอบ
อืม
ความรู้สึกส่วนตัวคือเนยเป็นคนหน้าแห้ง โฟมตัวนี้เวลาคุณใช้ไปแล้วหน้าจะไม่เอียดอ่ะ
อ๋อ
คือหน้ามันจะไม่เอียดเอียดเอียดอย่างเงี้ย
อ๋อชุ่มชื้นชุ่มชื้น
ใช่
มันชุ่ม
เห็น
ใช่
ชื้น
ภาพเลย
มัน
แล้วก็มี
นึกว่าเสียงเบรกรถน่าจะ
แล้วเวลาคุณใช้
ครับ
ไม่เอียด
ไปเรื่อยๆเนี่ยพวกรอยต่างๆ มันจะแลดูจางลงกับโฟมตัวนี้นะ
ค่ะ อืม
เราแถมฟรีแล้วก็มีตัว face shield ตัวนี้ให้อีกทั้งหมดเนี่ยจากหมื่นกว่าบาทนะคะ
อืม
เหลือเพียงแค่ 2,990 บาท กดด่วน
คือราคามันดีมาก
กดด่วนเลย
1577
โปร
จริงๆ
จริง
แรง
ใช่
จริงโปรดี
พูดเลยค่ะดีมากๆใช่ค่ะ
หมายเลข 1577 นะคะ
ครับ
แล้วก็ Line @minus20 เมื่อกี้เห็นพี่หมิงบอกมีผ่อนบัตรได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่สมมุติถ้าใช้
ใช่
ค่ะ
บัตรเครดิตคุณผู้ชมค่ะ เราจะผ่อนได้ 3 เดือน 0%
นี
โอ้โ
โอ้โ
นะ
่
ห
คะผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามาที่
ห
1577 หรือว่า Line @minus20 นะคะ
ค่ะ
5 ชิ้นนี้นะคะที่คุณ
นี่เลย
ค่ะ
ผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ จากหมื่นกว่าบาทเหลือเพียง
อืม
2,990 บาท คุณผู้ชมคิดดูผลที่ได้นะคะ จากที่หน้าเนี่ยดำไปทั้งหน้าเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำริ้วรอยทำให้หน้าดูแก่หน้าดูหมองคล้ำปัจจุบันนี้เป็นยังไงให้ดูหน้าหมิงกับหน้าเน
อืม ค่ะ อืม
ใช
สนะคะ
ใช่
ห่น้าใสเลยทุกวันนี้เห็นไหมฝ้ากระที่เห็นเป็นรอยๆไม่มีแล้ว
จางลง
ค่ะ
ริ้วรอยเวลายิ้มหัวเราะเราก็จะกล้าหัวเราะกับทุกคนมากยิ่งขึ้น
เลย อืม
เนาะ
เพราะเราไม่กลัวว่าตีนกาจะขึ้นไง
ถูกแล้วกล้า
เออ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ไม่กล้าไปฉีดอะไรเยอะเพราะกลัวหน้าแข็งเดี๋ยวนี้คนเขาจับโป๊ะกันง่ายไงห
เผยหน้าสดอ่ะเออ ใช่ เดี๋ยวั
วเราะ
คนโทรมา 129 สายแล้วอะ
โอ๊ยตายละ
โอ้โห
งั้น
เมื่อกี้เราเปิดไป 99 อะ
ไม่พอทำไงอ่ะ
เอาไงดี
ยังไงดีคะ
งั้น
ทีมงานยัง
พี่หมิ
เอางี้งั้นหมิ
ไงดีครับ
งค่ะ
งเปิดให้เพิ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็น 5 นาทีต่อจากนี้คุณผู้ชมค่ะไม่
ค่ะ
โอ้ย
จำกัดสายเลยนะ
โอ้โหใจดี
อืม
หมิงเปิดให้เลย
สุด
5 ชิ้นนี้คุ้มมากๆจริงๆนะคะจากราคาหมื่นกว่าบาทวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง
ค่ะ
2,990 บาทมีอะไรบ้างครีม 3 กระปุกนะคะแล้วก็โฟมตัวนี้นะคะ
ๆครับ
ค่ะ
ทำให้ลดเลือนริ้วรอยแล้วก็มี face shield อีก 1 ชิ้นโทรมาที่
โอ้โห
1577 หรือว่า Line @minus20 นะคะ 99 สายจากหมื่นกว่าบาทเหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเปิด 5 นาทีนี้ไม่จำกัดสายใดๆทั้งสิ้นค่
คุณผู้
รีบโท
ะ
ชมรีบโทรเลยนะ
ร
รีบเลยค่
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ะ
ขอบคุณ
ครับทั้งสอง
ขอบคุณ
มาก
ท่านครับ
มากเลย
เลย
เอาของดีมา
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
บอกเรานะครับ
ค่ะ